อลังการงานสร้างมากวันนี้ทุกคนค่ะต้มตุ๋นสูตรคุณย่านะคะสวัสดีค่ะคุณแหม่มค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ น่ากินมากเลย
กิน
ถูกต้อง
อ่ะ
ไหมคะ
วันนี้นะมองไปมีทั้งของคาวเอยของกินเล่นเอยของหวานเอยใดๆยังไงมันคืออะไรคะ
แต่วันนี้ถูกใจอย่างเดียวเลย
กล้วยทอดใหญ่ยาวค่ะ
อ๋อกล้วยทอดใหญ่ย
กล้วยทอดใหญ่ยา
ใช่
า
ว
ใช่ค่ะกล้วยทอดใหญ่
วอุ๊ยเดี๋ยว
เกิดมาไม่เคยเจอใหญ่ยาวขนาดนี้
ยาว จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
กล้วยอะเนาะกล้วยทอด
กล้วย ทอดเนาะ
ใช่
แล้ววันนี้เห็นว่า
แต่คิดเป็นอื่นสิ
เดี๋ยว
คุณแหม่มยกมาทำสดๆในรายการเราด้วยงั้นเดี๋ยวเราทอดเลยไหมฮะ
ใช่ใช่วันนี้จะเอามาทอดให้ชิมร้อนๆด้วยใช่ค่ะ
เอา
โอเคต้มตุ๋นสูตรคุณย่าเดี๋ยว
เออ
ค่ะ
มีพี่ๆพนักงานมาถามละรับน้ำอะไรดีคะ
ตอนนี้พี่แบบมีทั้งหมด3สูตรเป็นตระกูลชาเหมือนกันแต่นี้จะเป็นชาจัน
ค่ะ จ้ะ ชาจัน
ชาจันหมายความว่าจันทบุรีเหรอ
ชาจันอันนี้จะหาที่ไหนไม่ได้ถูกต้องค่ะ
ชาจันชาไทยชาใต้
ไทยชาใต้ใช่ค่ะ
แล้วชาไทยกับชาใต้ต่างกันยังไงคะ
โอ้สีคล้ายกันเลยมาก
ต่างใช่ใช่ต่างกันที่หนึ่งสูตรด้วย
ฮ่าฮ่า
สูตรคนละสูตรเลยใช่ค่ะตัวนี้มันจะออกเป็นเข้มข้นแบบเข้มเข้ม
ค่ะ อืม
แต่ไทยนี่ก็จะออกเป็นไทยไทย
ค่ะแม่อะไร
จูนชิมชาไทยกว่า
เข้มมากบอกก่อนว่าเข้มมากนะใช่ค่ะ
เอา ชาจันดีกว่าเพราะว่าไม่เคยกินชาจัน
งั้นครึ่งแก้ว
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเลยค่ะชอบ
ใส่ขันมันมีความเย็นแล้วมันมีความแบบว่าโบราณเป็นไทยๆอ่ะ
ใช่
เพิ่มความเย็น
ก็คือ
เชื่อป่ะที่บ้านจูนว่ากินขัน
มากขึ้น หรอ
หรอ
เพราะลูกจูนสี่คนแก้วแตกแบบไม่ไหวแล้วเลยต้องซื้อขัน
อ๋อใช่ อันนี้แบบหล่นก็ไม่เป็นอะไรใช่
ชาจันมันจะมีความแบบนุ่มนวลนุ่มนวลแบบว่าแบบทานคล่องอย่างเงี้ย
อันนี้จะนวลสุด ใช่ค่ะ
ชาไทยมีความติดความแบบ ขมๆที่ปลายลิ้นแล้วก็มีความหวานเบาๆแต่มีความแบบว่านุ่มๆ
ใช่
ส่วนชาใต้นะคะเราจะไม่ชิมนะคะเพราะว่าคุณจูนจะเอากลับบ้านนะคะเราไปลองชิมได้นะคะที่ร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่า
ก็ตัวสูตรคุณย่าใช่ค่ะค่ะ
มา
เริ่มเลย
ก็คือจะเหมือนอย่างที่วางโชว์อยู่แบบนั้นนะคะเสิร์ฟละ15
ค่ะ
บาทของเราจะมี2สูตร
ฮะ
อ๋อ
จะมีสูตรคุณย่าด้านหน้านู้นนะคะขาวๆแล้วก็เป็นสูตรรสต้มยำ
ฮะ ชามนี้15 บาท
ใช่ค่ะ
แม่
เมื่อก่อน10 บาทเพิ่งมาขึ้นตอนที่เขา
ไม่เอากำไรตรงไหน
โอ
ก็น่าจะขายเอาสังคมใช่ค่ะ <laughs> แล้ว
้ นี่ไงเอาไว้ขายชา
คนรวยเขาขายกันอย่างเงี้ยแหละ
เน้นขายชามากกว่าเพราะว่าชาขวดละ 5,000
ใช่ใช่ใช่จะเป็นเน้นแดงแล้วก็ท็อปปิ้งของเรานะคะจะเริ่มต้นที่10 บาท
ค่ะ
อ่ะเหมือนคุณจูนไปร้านอ่ะคุณจูนก็สั่งเอา
ค่ะ
อ่ะ
ข้าวต้ม
อุ้ยแต่ข้าวต้มที่ร้านคือไม่ได้เป็นข้าวต้มสีขาวๆทำไมมันถึงเป็นแบบ
เป็นข้าวต้มเครื่องเพราะว่าข้าวต้มของเราเนี่ยจะต่างจากที่อื่น
อ่ะเรามาชิมข้าวต้มก่อน
และที่ เคี่ยวกับกระดูกหมูอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเคี่ยวกับกระดูกเล้งอันนี้ต้องเสิร์ฟพร้อมไอ้นี่นะต้องใส่กระเทียมอันนี้มันจะชูให้แบบครบรสเป็นข้าวต้ม
อุ้ยร้อนจริง
อุ้ยไม่ใส่อะไรอ่ะ
โบราณ ไม่บอกบอกไม่ได้ไม่เป็นไร
ข้าวต้มพี่แหม่มมีรสชาติอยู่แล้วแล้วเป็นรสชาติที่ปรุงมาเรียบร้อยอะถ้าเกิดว่าคนชอบแบบว่าไม่
ใช่ นี่เสิร์ฟกระเทียม
ได้ต้องปรุงเยอะเป็นแบบโหต้มยำอะไรขนาดนั้นอะ
ไม่ค่อยได้กินข้าวต้มที่เป็นแบบมีรสชาติแบบนี้ปกติก็จะเป็นแบบข้าว
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ใช
ขาวจบ่จบจืดๆใบ
ใช่ใช่
ค่ะ
เตย
ก็อันเนี้ยคือเหมือนเราต้มกินเองที่บ้านเลยแม่จูนก็คือเหมือนประมาณ
ใช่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 
มันเป็นข้าวต้มโบราณนะแม่เนาะ
แบบว่า ใช่ค่ะเป็นข้าวต้มโบราณแล้วก็คือของเราอะที่มันอูมามิเพราะว่า
ค่ะ
เราอะใช้กระดูกหมูเยเล้งอะในการทำน้ำซุปเราไม่ได้ใช้น้ำซุปขาว
จ้ะ อุ้ยแล้วข้าวของแม่ค่อนข้างแบบว่า เละนิดนึงแต่ว่ายังพอมีให้เคี้ยวกึ่งโจ๊กแล้วอะ
มันคือข้าวต้มเด็กอ่ะ
ใช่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 
กึ่งกับโจ๊กแล้วอะ
จริงๆแค่ข้าวก็จบแล้วนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองชิมตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่แหม่มให้ชิมเป็นสูตรต้มยำอันนี้ก็คือจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เวลาทานข้าวต้มจะเป็นไหมชอบปรุง
อืม อืมใช่ค่ะ
อันนี้ตัวเองอะเป็นก็เลย
อืม
แต่ของแม่นี่ไม่ต้องปรุงเลยนะ
ใช่
บางคนชอบกินเผ็ดกินเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้หนูลองชิม
อ่ะได้ค่ะ
น้ำต้มยำตัวนี้นะใช่พี่แหม่มขายราคาเท่ากันก็คือเสิร์ฟละ15
อ๋อมีแบบต้มยำด้วยเหรอ ค่ะ
บาทเท่ากันลูกค้าสามารถเลือกได้
อุ้ย
หนูทานเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมากค่ะ
โอเคงั้นช็อตครึ่งพอ
โอ้โห
สำหรับคนชอบทานเผ็ด
ขอชิม
แบ่ง
คน
แล้วก็อย่าลืมท็อปปิ้งนะอย่ากินแต่ข้าวต้มนะท็อปปิ้งเยอะนะ
สะใจจริงต้มยำจริงอ่ะอร่อยจริงอ่ะ
เป็นไง ใช่ไหมมันก็จะแบบ
แบบแซ่บอ่ะ หาเครื่องเป็นยังไงคะ
แม่จ๋าท็อปปิ้งแม่มีอะไรบ้าง
ท็อปปิ้งของ เราที่ร้านนะคะถ้าเป็นตัวแบบ signature แล้วขายดีของเราก็คือจะเป็นบะเต็งหรือว่าหมูหวาน
นี่
สีเข้มๆค่ะแม่จูนใช่ค่ะแล้วก็หมูสับอันนี้ก็เป็นสูตรคุณย่าเลยหมูสับแบบดั้งเดิม original เลย
นี่เลย
อ่ะฮะ
หมูสับคือ
แล้วก็เห็ดหอมเห็ดหอมตัวนี้ก็จะขายดี
เห็ดหอมน่ากินมากอ่ะ
ใช่ค่ะเห็ดหอมเราจะผัดทรงเครื่องปรุงรส
มีความปรุงเนาะ มีความปรุง
ใช่ใช่
หมูสับก็น่ากิน
เห็ดหอมบะเต็งหมูสับแล้วก็หมูทอดน้ำปลา เป็นยังไง
เห็ดหอมอร่อยมาก
ได้ไหมใช่ไหมได้ไหม
โอ้ยแม่สูตรแม่ดีจังเลยอ่ะ
ดีไหมเดี๋ยวเราไปแลกกันสูตรทำหน้ากับสูตรทำข้าวต้ม
เห็ด
หนูขอกินนี้กุนเชียง
กุนเชียงอันนี้จะเป็นไก่เชียงที่ร้านจะใช้เป็นไก่ใช่ค่ะหยิบ
อ๋อเหรอ
อุ้ยมีตับด้วยมีตับด้วยอ่ะ
ได้ไหมลูก อ่าฮะโอเค
เจ๊
ไก่เชียงนี่จะขายดีเพราะว่ามันจะไม่ติดมัน
คืออันนี้เราสามารถไปที่ร้านปุ๊บแล้วก็สั่งท็อปปิ้งได้เลยแล้วถ้าจุนเอาทุกอย่างก็จะมาเป็นฐานนี้เลยเหรอะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า ใช่ค่ะจะมาเป็นถาดนี้แล้วที่ร้านก็คือแม่จูนไปก็จะงงใช่ไหมพี่แหม่มก็เลยจัดเป็นเซตไว้ให้
ค่ะ
ในเมนูก็จะมีเป็นชุด3หน้า50ตัวนี้คือสามารถเลือกท็อปปิ้งได้
อ๋อผสมมาแล้ว
ท็อปปิ้งได้3หน้า
อ๋อเลือกได้
ใช่ค่ะ3หน้าก็จะใส่เสิร์ฟมาในถ้วยแบบนี้เลย
ค่ะ
50 บาท
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มาคู่มีแฟนอะไรเงี้ยก็คืออยากทานข้าวต้มแบบเยอะนิดนึงมีคู่ก็จะมีเป็นชุดเขาเรียกชุดครอบครัว
นะฮะ
ก็จะมีข้าวต้มหม้อใหญ่ให้แล้วก็ท็อปปิ้งให้
อ่าฮะ
ท็อปปิ้งเลือกเลย
4 หน้า 4 หน้า
สีหน้าคือเป็นถ้วยแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะได้มา 4 หน้าตัวนี้ก็ชุดละ99
โอ้เลิศ
บาทชุดบ้านใหญ่อีก
เฮ้ยฮะ ชุดบ้านใหญ่เป็นยังไงฮะแม่
ชุดบ้านใหญ่ก็จะมีเป็นเล้งให้ด้วย
อุ้ยต้มเล้งน่ากินอ่ะ
เล้งสามารถเลือกได้เป็นรสต้มยำหรือว่าเป็นรสธรรมดาตัวชุดบ้านใหญ่ก็จะมีเล้งให้มีข้าวต้ม1หม้อแล้วก็มีท็อปปิ้งให้6อย่างอันนี้มาเป็นครอบครัวใหญ่ได้เลย
ตับดีมากแม่
รับได้เนาะ
น้ำเล้งนี่เป็นแบบต้มยำ
ต้มยำค่ะนี่เป็นเล้งน้ำข้นใช่นี่เราจะคิดแบบแรกๆช่วงสมัยแบบเล้งเพิ่งดังเลยอะ
น้ำข้นใช่ไหมฮะแม่ สะใจมาก
แล้วเล้งเราก็ใช้เป็นส่วนหัวเห็นไหมเราจะมาเป็นแพรๆเลยก็เลาะออกมาได้เลยทานกับข้าวต้มได้นะ
แม่เอาตรงนะหนูชอบข้าวต้มแม่มากเลย
ใช่ไหมพาเด็กๆไปที่ร้านนะ
ได้ค่ะแม่
แล้วต่อไปก็คือจะเป็นกะเพราตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่งมาคิดช่วงหลังโควิดเพราะว่าเหมือนมันก็เงียบๆเนาะแล้วลูกค้าก็คือข้าวต้มอ่ะมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้หนักท้องก็เลยคิดเป็นสูตรกะเพราพริกแห้ง
ค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นกะเพราพริกแห้งไข่ต้มยางมะตูมเสิร์ฟพร้อมไข่ต้มยางมะตูมอันนี้ก็เสิร์ฟละ50
อืม
บาท
ฮะ
ถ้วยนี้50หรอ
ใช่ค่ะ
แม่
เยอะมาก
ก็นั่นแหละขายเอาสังคมอีกแล้ว
เมื่อไหร่จะรวยคะเนี้ย
ใช่ไม่รวยสักทีเนี่ย
แล้วคือในนี้แม่ดีมากนะหนูชอบไอ้พวกเวลาพริกน้ำปลาเป็นแบบเนี้ย
ที่มีเครื่องให้เนาะ
ถูก
ใช่ใช่
ใช่ค่ะก็มีมะนาวมีอะไรอย่างเงี้ย
กะเพราถูกต้องเป็นกะเพราแบบว่ากะเพราแล้วก็หมูแล้วก็พริกแล้วก็กะเพราแค่นั้นเองแล้วก็เอาน้ำปลาราดลงไปคือแบบถู
ได้ไหม ถูกต้อง อ่าฮะ จบ ได้ไหม
กนิดเดียว
มันเป็นกะเพราแบบกะเพราโบราณแห้งๆ
ใช่กะเพราแห้งๆผัดแบบกระทะแบบให้มันได้กลิ่นกระทะนิดนึงอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะแม่อร่อยทุกอย่างเลย
ได้นะ
โอ้มีความกลิ่น
อ่ะ
ได้เนาะ
แบบใบกะเพรา
อ่าฮะ ได้ไหม
คือถ้าเป็นคนสายกะเพราคือต้องรสชาตินี้
น้ำต้มนี่นะเอาใส่ข้าวนะ
เล้งดี
สุดๆอร่อยสุดๆแม่กล้วยล่ะกล้วยยังไง
เลี้ยงน้ำข้นเนาะ กล้วยมาตัวนี้จะเป็นเพิ่งคิดได้เดือนกว่าๆแล้วมัน
ฮะ
หนูไม่เคยเห็นเลย
ใช่ไหมยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นที่อื่นด้วยแม่เข้าฝันยังไงทำไมแม่ถึงคิดว่าเอาแบบนี้เลย
ตัวนี้เราก็เหมือนไปเห็นเวียดนามที่เวียดนามเขามีกล้วยยาวแบบนี้
แม่อันนี้ยังกรอบอยู่เลยนะ
ยังกรอบไหมอันนั้นทอดนานแล้วนะทอดตั้งแต่แม่มาถึง
อันนี้หนูกินได้คำเดียวหมดเลยนะ
เอ้ยไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
จริงป่ะ
ก็ไม่ต้องเชื่อเพราะทำไม่ได้
<laughs> แล้วก็จะมี dip นมฮอกไกโด dip นมกล้วย
มันไม่เหมือนกล้วยทอดกล้วยแขกที่เราเคยกินมันแปลกเหมือนแบบมันเนื้อตัวแป้งมีการปรุงรสหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่มันจะเหมือนออกเค้กไหม
เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะพี่แบบชอบทำขนม เราก็เลยมาทำให้มันทำสูตรให้มันต่างขึ้นมา
นี่กล้วยนะ
อร่อยว่ะ
แล้วก็ดิฟเขาไปนะทุกคนแบบนี้นะ
ว้าวอร่อยอ่ะ
หนูต้อง
อันนี้เป็นซอสอะไรนะคะ
นมกล้วย
นมกล้วย
อันนี้เป็นนมกล้วยอันที่หนูถือจะเป็นนมฮอกไกโดอันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้าน
กล้วย นมกล้วยคืออะไรแม่อธิบายน้องฟังหน่อย
ก็คือเป็นตัวซอสที่กวนคือของเราพรีเมียมมากเลยนะ
ปื๊บ
แล้วเราก็ขายไม่แพงนะเสิร์ฟหนึ่งของเราอ่ะพร้อม dip อ่ะ29 บาท พร้อม dip
แม่บ้านรวยนะเนี่ย
นมด้วย <laughs> สาธุ
แม่ขายแพงได้อีกนะบอกเลยว่าหนึ่งแท่งเนี่ยคืออิ่มแล้วจุกได้เลยนะแม่
อร่อย อิ่มจริงจริงจริงอิ่มอิ่มจริง
ไอ้กล้วยนี้อร่อยจริงๆ
แล้วแม่ก็คือแบบ
เนาะ
ภาพจำมากเลยอ่ะ
คือมีคนจะมาขอซื้อสูตรบอกว่าต้องมาเรียนนะแล้ว
แม่ก็ขายเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เริ่มมีคนมาไอ้นี่ละเพราะว่า
แบบทางการทำกินนะเนาะ
ใช่ค่ะเพราะหลังจากที่เทสมา3 ปีอะปัญหาหลักคือเลยการทอด
คนทอดแล้วพี่คิดว่าจะออกไปอยู่กับหนูไหม
ใช่
ฮะ อีกแล้วเหรอ
ไอ้แล้วจะชวนไปอยู่ทำหน้าเหรอไม่ได้นะเดี๋ยวไม่มีคนทอดกล้วยให้พี่แหม่มนะ
กล้วยมันต้องร้อนๆทุกคน
ใช่
น่ะเป็นไงอู้ดูท่ากินสิ <laughs> ควัน
โอ้โห ควันออกเลยอะปากพองไหมลูกปาก
ก็ให้กัดนิดเดียวกัดไปซะดูดิ แม่ชิ้นแม่ก็ใหญ่ไปนะ
ใช่ไหมใหญ่ไปใช่ไหม
กล้วยอร่อยจริงๆจริงๆเลยค่ะ
มันกินร้อนๆ
ลองไหมลองเล็กสั้นจะคนละรสชาตินะไม่ใช่หมายถึงว่าคนละ
จริงเหรอ
texture
อุ้ยแม่มีอะไรอยู่ในนี้
อันนั้นจะเป็นกลอยอันนี้เพิ่งทำเมื่อวานเอง
กรอยคืออะไรคะ
กลอยก็คือตัวกลอยขาวๆที่
คล้ายๆหัวเผือกหัวมันที่เขากินกันในข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่มีอยู่ในใหญ่ยาว
ไม่ได้ใส่ใหญ่ยาวใส่ในตัวเล็กสั้นอันนี้จะเป็นเหมือนแบบแนวถ้าคนโบราณโบราณนะเขาจะรู้จักกันเนาะ
อ๋อ
มันก็จะช่วยความกรอบขึ้นมานิดนึง
อันนี้ก็อร่อย
เล็กสั้นก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเห็นไหมใช่มันจะไม่เหมือนกันกับข้างใน
ดี
คือทุกอย่างเหมือนกันแหละแต่ว่าตัวกล้วยมันจะบางกว่าไง
คือกล้วยมันอร่อยด้วยความแป้งและตัวของกล้วยที่พี่แม่คัดมาอยู่แล้ว
หมดแล้วถ้วยหนึ่ง
<laughs> อันนั้นสี่ถ้วยเล็กนั่นน่ะในถ้วยนั้นน่ะ
นี่หมายถึงแบบนี้เวลาได้ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะจะเสิร์ฟเป็นถ้วยเล็กอันนั้นไป
ถูกต้องแล้วที่แม่ทำ
เนาะเป็นในร้านเดียวคือมาครบจบ
ที่ไหนที่ไหนเลยดังๆชัดๆเลยทำหน้าที่ไหน
อยู่ที่ ทำนะ
ร้านอยู่ตรงไหนแม่
ร้านข้าวต้มนะคะก็คือร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่าเนี่ยจะอยู่ที่ลาดพร้าว 101 แยก 34 นะคะก็คือ สามารถแวะไปอุดหนุนได้แต่ส่วนไอ้กล้วยกรอบหอมเนยเนี่ยตอนนี้มีขยายอยู่ 3 สาขาแล้ว
ค่ะ
อยู่ที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราแล้วก็
อุ้ยหน้าบ้านหนู
อุ้ยไป
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ศูนย์อาหารหลังโรงพยาบาลลาดพร้าวแล้วก็อยู่ที่ลาดพร้าว
ค่ะ
101 เลยคือที่ต้มตุ๋นสูตรคุณย่านะคะเดี๋ยวกำลังจะเปิดสาขาที่ 4 ที่
ที่บางแคแน่นอน
ตะวันนาบางกะปิ
บ้าน
เปลี่ยนเป็นบางกะปิ
แม่ออกบูธไหมแบบเนี้ย
ก็ออกอยู่นะแม่อยากไป
อ๋อถ้าใครจะดิวออกบูธก็ไปถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะตัวนี้มันเป็นสินค้าใหม่เราก็อยากโปรโมทค่ะ
อ๋อ
นะคะไปกันได้นะคะอร่อยมากๆจริงๆนะทุกคนค่ะต้มตุ๋นสูตรคุณย่านะคะขอบคุณพี่แหม่มด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อิ่มมาก
วันนี้เนี่ยอิ่มมากอร่อยมากทุกคนค่ะหมดเวลารายการของเราแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ